สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ ก่อนอื่นเนาะช่างก็ต้องขอขอบคุณนะคะพรีเซนเตอร์วันนี้ที่มาเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ช่างก็จะมานำเสนอว่า ช่างเนี่ยดีไซน์ผมลูกค้าเนี่ยวันนี้เนาะ ตามลักษณะบุคลิกเส้นผมแล้วก็ใบหน้าของลูกค้านะคะอ่าลูกค้าท่านนี้เนาะช่างก็สนิทสนมนะคะทุกคนก็เป็นน้องนะคะที่รู้จักกันมานานแล้วเนาะ ลักษณะเส้นผมเขาก็จะแข็ง แข็งแล้วก็เด้งๆนะคะทุกคน
ถามพวกเกาหลีมันก็จะสไตล์แข็งๆไม่ค่อยมีไม่ค่อยจะตัดไม่ค่อยจะแสกสไตล์คุณนี่แหละนะ
แล้วก็ส่วนด้านหน้าผากนะคะก็จะมี
พวกเกาหลีอะ
ลักษณะ เส้นผมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรใบหน้ารูปหัวใจอะทุกคนเคยเห็นไหมฐานผมที่มันจะมีส่วนส่วนกลางศีรษะเนี่ยจะเป็นคล้ายๆรูปหัวใจอะเวลานั้นเส้นผมเวลางุ้มลงมาจะคล้ายๆลักษณะอ่าเป็นรูปหัวใจตรงส่วนหน้าผากนะคะ วันนี้อ่าบุคลิกภาพน้องเขาก็จะเป็นคนลักษณะผู้ชายแบบเรียบร้อยเรียบร้อยเนาะ
นี่แฟนชอบนะ
อ่าถ้าทุกคนเคยเห็นเนาะ
มาตั้งแต่คราวนู้น
เวลาช่างตัดเปิดข้างหลังดำหลังนวล
ไอ้เฮียหมีพามา
หลังสูงหลังต่ำเนี่ย ช่างก็จะเปิดให้มันรู้สึกลักษณะที่ว่าสูงแล้วก็ให้ดูแบบ
มาที่มาพร้อมภูมินั่นแหละมั้ง ที่มากันน่ะ ไอ้พลอย
อ่าเปรี้ยวๆนะคะแต่บังเอิญน้องเขาเป็นบุคลิกที่แบบเรียบร้อยเรียบร้อยเนาะช่างก็เลยจะตัดลักษณะที่เปิดด้านข้างเนี่ยไม่ให้ดูสูงดูเปรี้ยว
ไอ้พลอยไม่มาเที่ยวบ้านมันเลยเหรอ
ด
บ้านูที่
ออกหรูหราแฟชั่น
ที่ลำพูน
มากเกินไปเนาะช่างก็จะตัดแบบเปิดข้างสูงไม่มากนะทุกคน
มากันนะ
แต่วันนี้ช่างก็จะดีไซน์เป็นลักษณะเปิดข้างสูงไม่มาก
ที่เขาไปผ่าตัด
แต่หลังจะ
อย่าง
ทุยๆนะคะทุกคน
ตัวพลอยเองอะเหรอ
ช่างก็
ใช่
เป็นอะไร
ขึ้นฐานทรงโดยการใช้ฟันรอง เบอร์ หนึ่งจุดห้า
จำไม่ได้
นะคะทุกคนในการขึ้นฐานทรงเนาะ
ไปผ่าตัดให้กับผ่าน่อง
แล้วช่างก็จะไม่ตัด
แต่ว่าไม่ได้เป็นโรคร้ายอะไร
ให้มันดูขาวนะคะ อ่าการที่เราดูบุคลิกโดยรวมของลูกค้าเนาะใบหน้าเส้นผม
พลอยพลอยมันมีเมียยัง ไม่มี
บุคลิกเนาะแล้วเราก็ต้องประมวลออกมานี่คือสิ่งที่ช่างดูนะเวลาช่างตัดผมให้กับลูกค้านะคะทุกคน
ไม่มีเมียแล้ว
อ่าช่างก็เลยจะดีไซน์ให้ ตัดไม่ขาวมาก แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนของช่างเนี่ยเจาะต่างหูมา ดูหน้าตาแบบคมๆหน้าแบดบอยแบดบอยเนี่ยช่างก็จะ ดีไซน์ให้ขึ้นเฟดข้างด้านข้างเนี่ย
เมื่อวานก็ไปเปรี้ยว
ให้มันดูสูงๆดูเวอร์วังอลังการแบบ
เปรี้ยวที่
ตามภาพที่ทุกคนเห็นที่ช่างที่ช่างแปะให้ดูภาพเล็กๆอะนะ
เยาวราช เดี๋ยวรออีกสองคนนะคะ
ช่างก็จะดีไซน์แบบนั้นเนาะตามลักษณะของบุคลิกของลูกค้าเนาะที่ช่างได้เจอ
ใช่พี่เขานั่งอยู่ในรถคนหนึ่ง อือฮึ บอกก่อน
และช่างได้พบเห็นบ่อยๆว่าเออ
ไม่งั้นก็นั่งข้างในเนี้ยได้มันร้อน
เราก็จะดีไซน์ให้เหมาะกับใบหน้าของลูกค้านะคะทุกคน อ่า วันนี้เนาะ
เห็นขับเลย
พอช่างใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า ขึ้นฐานทรงก็เหมือนเดิมทุกคน ช่างก็ใช้เบอร์หนึ่งนี่แหละ สะกิดฐานผมนะ ข้างๆโดยรอบนิดๆ เพื่อที่จะประหยัดเวลาในการใช้หวีเล็กนะ เพื่อที่จะเก็บรายละเอียดหวีเล็กไม่ต้องเยอะ ช่างก็ใช้เบอร์หนึ่งเก็บขอบๆด้านล่างของฐานผมนะทุกคนนะ อ่า วันนี้ช่างก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าเออ
คุณพ่อ มาตัดผม
อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ไปเล็มเองจนผมแหว่ง
ช่างประสบกับปัญหาอะไรบ้าง
อ้าวเหรอ
บอกพี่เติม
จากการที่ช่างตัดหน้าร้าน
มันแหว่งนะเนี่ย พี่เติมบอก
แต่ละเดือนช่างก็จะเจอ
แหว่งเลยไม่แหว่งไม่แหว่งแหว่งจริง
เรื่องแต่ละเรื่องไม่เหมือนกันนะทุกคน
ไปเล็มเองทำไม
วันนี้
พ่อเขาก็เล็มเอง
ช่างก็อยากจะมาเล่าว่า
เล็มเฉพาะข้างหูไง
ถ้าเป็นหมอเนี่ยเขาจะลืมกรรไกรไว้ที่ท้องบ้างใช่ไหมคะ
รองทรงต่ำก็เล็มอย่างนั้นเลย ปลายรองทรงต่ำ
เวลาผ่าตัด อ่า ผ้ากงผ้าก๊อซบ้าง
ปลายรองทรงต่ำก็ต้องเล็มช่วง
แต่สำหรับการเป็นช่างตัดผมเนี่ย เดือนนี้ที่ช่างอยากแชร์ ช่างลืมอะไรทุกคน อ่า มีลูกค้าท่านหนึ่งเนาะ มาตัดผมกับช่างนะคะ น้องเขาก็บอกว่าเดี๋ยวตัดผมเสร็จเขาจะไปทำฟันนะทุกคน อ่า ช่างก็อ๋อเหรอ ตัดผมเสร็จจะไปทำฟันเหรอ อ่า ช่างก็คุยกับเขาไปว่าเขาทำงานอะไรยังไงนะคะ คุย ช่างก็คุยเนาะ ชวนคุยลูกค้าคุยไปด้วย บังเอิญนะคะ ลูกค้าบอก โกนหนวดได้หรือยังครับช่าง ช่างก็ยังบอกว่าเออ ยังโกนไม่ได้นะยังใช้ไม่โกนโกนหนวดไม่ได้นะ
เมื่อวานเขาหยุดกันหลายวัน
แต่ว่าถ้าจะให้ช่างเอาปัตเตอร์เลียนเล็กๆไถเนี่ย
พ่อ
ช่างไถให้ได้นะ
ยาวเลย
อ่าช่างก็
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์กำลังจะลาหยุดกันหลายวัน
ไถหนวดให้เขาทุกคน เวลาช่างอยู่ด้านขวา ช่างก็ไถเฉพาะหนวดด้านขวาไปครึ่งนึง เดี๋ยวเวลาช่างวนไปด้านซ้ายช่างก็จะไปไถด้านซ้ายอีกครึ่งนึง
เติมอายุเท่าไหร่
แต่วันนั้นทุกคนบังเอิญเนาะ
สามสิบสาม อืม
ช่างก็ชวนลูกค้า
เหมือนเพิ่งจะจบปริญญาตรี
คุยเพลินเกินไป
จริงนะ
ช่างก็เลยลืมไถหนวดให้ไปอีกครึ่งนึงนะคะทุกคน
สามสิบสามเอง
ลูกค้าก็บอกว่าจะต้องไปหาหมอไม่กลับบ้านเลย ช่างตัดผมไปอีกหัวนึงแล้วช่างเพิ่งนึกได้ว่า
ขาเขายาว
ช่าง ช่างเนี่ยลืมกันหนวดให้ลูกค้าไปอีกครึ่งนึงนะทุกคน
ชอบเหรอชอบสั้นเหรอ
ช่างว่านะถ้าลูกค้า
เอาไหนเครื่องกินแคร์
ลองไปผจญภัย
ถ้าลูกค้าไม่เตือนช่างหรือลูกค้าไปหา
เครื่องสกินแคร์
ไปหาคุณหมอเลยโดย
เครื่องปริ้นไง
โดยที่ไม่กลับไปที่บ้านไปอาบน้ำก่อนเนี่ย
ก็บอกก็บอกไปปริ้นพัก
หมอเขาคงจะตกใจนะทุกคนนะเพราะว่าช่างกันหนวดให้ลูกค้าไปแค่
อ๋อไปปริ้น พี่ได้ยินว่าไปปริ้นพักอ้าวบอกเครื่องเครื่อง
ครึ่งเดียวนะทุกคน อีกครึ่งหนึ่งช่างก็ลืมกันช่างก็จะว่าเออเขาจะนึกได้ไหม
เป็นไงหนุกไหม
หรือว่าไปหาหมอ หมอเขาก็คงจะขำว่าทำไมหนวดลูกค้ามีแค่ครึ่งเดียวนะทุกคนนะ
ก็โอเคนะ
เออเวลาตัดผมเนาะ
สร้างความตื่นเต้นช่วงโควิด
ช่างก็เลยตั้งสติเลยว่าเออ
คนมันเครียดๆสร้างความตื่นเต้น
ถ้าลูกค้าก่อนออกจากร้านเนี่ย
พี่ก็เมื่อวานนี้เหมือนได้ไปปลดปล่อยเลยอะโหไม่เคยที่จะหยุด
ช่างจะเช็คเลยว่าเออนะ ช่างกันหนวดให้เขาเรียบร้อยไถหนวดให้ครบหรือยัง
ไม่เคยที่จะหยุดเลย ทำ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 
หรือว่าลูกค้าบางคนมาตัดกับช่างเนี่ยชอบให้ช่าง
เดือนนี้นวดไปสองรอบ โอ้โห
เอา เอาคิ้วคิ้วที่ยาวๆเอาออกให้ด้วยนะครับ
ไม่งั้นจะตายตายโหงไปแล้ว
อ่า ก็เหมือนเดิมทุกคน
ไม่นวดก็คือตายแท้ๆ
ช่างก็ลืม ช่างก็ตัดคิ้วที่มีความยาวให้เขาไปข้างเดียว
เมื่อวานนี้ไปรีแลกซ์ไปเยาวราช
อีกข้างนึงช่างก็ลืมเหมือนกันทุกคน
อยากกินที่อะไรนะ
ถ้ายังไงเนาะ
น้ำแดงน้ำแดงเขาเรียกอะไรนะ
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของช่างวันนี้ทุกคนก็เวลาตัดผมก็อย่าลืมนะ ถ้าใครเป็นช่างเนาะเช็คว่า
ก๋วยจั๊บน้ำแดงไหม
เออ หนวดเขาที่โกนให้เขาเนี่ย
ชื่อดังของเยาวเออกระเพาะปลาน้ำแดงก๋วยจั๊บน้ำ
โกนครบทุกข้างหรือยัง คิ้วที่ตัดให้เขาเนี่ย
นั่นแหละ
ตัดครบสองข้างหรือยัง
ที่ไปมา
ทุกคนก็อย่าเป็นเหมือนช่างเนาะ
แล้วไปกินไก่ทอดโอ้
เดือนนี้ทั้งเดือนเลยทุกคน
ย สาธุ
ช่างลืมตัดขนคิ้วให้ลูกค้าไปหลายคนมาก
ชาวต่างชาติเยอะมา
ตัดข้างเดียวอีกข้างไม่ได้ตัด
ก
บางคนก็โกนหนวด พอเปิดผ้าเสร็จปุ๊บ อ้าวช่างนึกขึ้นได้กลับมาก่อน กลับมาก่อน กลับมากันหนวดก่อน เหลืออีกข้างนึง ช่างเป็นอย่างนี้นะทุกคน ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง ลืมแบบช่างหรือเปล่า ถ้าทุกใครลืมแบบช่างก็นะ ช่างก็พยายามนะว่าเออช่างจะต้องตั้งสติ ไม่ใช่มัวตัดแต่ผมเหมือนช่างนะคะทุกคน
เด้งแล้ว
ทุกคนก็ต้องดูรายละเอียดให้มันครบเนาะ คิ้วลูกค้ายาวก็ตัด
มันต้องแค่ยาว
หนวดลูกค้าให้โกนเราก็โกน
แค่ยาวเพื่อให้มันฟู
ถ้ายังช่วงนี้มันโควิดเนาะ
ให้การซอยตัด
เราก็ยังกันหน้าโกนหนวดไม่ได้
ถ้าเราไปตัดสั้นปุ๊บ
ช่างก็ไถ เอ่อ ใครให้ไถช่างก็ไถ ช่างบอกว่าไถได้นะ แต่ช่างยังไม่กันหน้าโกนหนวดให้ลูกค้านะ
ถ้ามันยาวมันจะดูวัยรุ่น
ที่ร้านช่างช่วงโควิดอย่างนี้เนาะ ช่างก็ save ตัวเองนะ เพราะว่ามีบางคนนะทุกคนนะ ลูกค้าบางคนมาเนี่ยบอกกันหน้าโกนหนวดไม่ ไม่ครับ ช่างก็บอกว่ายังไม่กันนะ บางคนก็เหมือนจะแนวบังคับให้ช่างทำอะเนาะ
ยิ่งยาว ลดปัญหาของเส้นมันจะ
เหมือนไม่มีใครมาตัดผมทำให้ผมหน่อยอะไรเงี้ย
ถ้าเราตัดให้ข้างบนสั้นมันก็จะฟู
ทุกคน ช่างไม่ทำให้นะ กันหน้าโกนหนวดเนี่ยเออใครจะบังคับให้ช่างทำนี่
ถามผมก็ต้องเรียนรู้นะ ไม่ใช่ผมอยากได้สั้นๆผมอยากได้สั้นๆถามผมเราไม่ได้เนี่ย
ช่างก็ไม่ทำ ไม่มาตัดผมช่างก็ไม่ว่านะทุกคน เพราะว่าเวลาเรากันหน้าโกนหนวดนี่เนาะ
ถามผมมันไม่ได้มันก็จบนะช่างอะตัดได้
ลมหายใจของลูกค้า
แต่พอมองเรื่องความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ไม่จบ
ลมหายใจของช่างบางทีมันก็จะไปโดนกันอย่างเงี้ยช่างก็
ไม่ใช่ว่ามันง่ายๆเออผมว่ามันยาวไปนะครับท
save ตัวเองนะทุกคนนะ เพราะว่า
ฐานผมเราออกมานะ
ช่างรู้สึกว่าเออเวลาเราเซฟ
สถานผมมันได้ยังไง
มันก็ทำให้เราแบบปลอดภัยนะทุกคนนะ
ก็ไม่สวย
เราก็
ออกมามันก็ไม่ work
ช่างก็ไม่งกที่จะแบบเออไม่เป็นไรไม่ตัดก็ไม่เป็นไรแม่กันหน้าโกนหนวดให้ ช่างก็ไม่เอานะถ้าให้ช่างกันหน้าโกนหนวดตอนนี้เนาะทุกคนเนาะ
ช่างเขาไม่อธิบายเขาก็ตัด เราอยากได้ยังไงเขาก็ตัดของเราใช่ไหม
แต่ให้ช่างทำเล็กๆน้อยๆไถอะไรเงี้ยช่างทำให้ได้เนาะ
แต่พอออกมาปุ๊บ ไม่จบ
ร้านทุกคนเป็นยังไงกันบ้างช่วงโควิด ร้านช่างก็จะประมาณนี้แหละนะทุกคนนะ
ไม่ค่อยเคยไปตัดใช่ไหมล่ะ
เอ่อ
พอฉีดน้ำอุณหภูมิปรื๊ดโอ้โห
ช่างก็ ทุกคนดูวิธีการตัดของช่างไปแล้วกันเนาะอ่าลักษณะเส้นผมอย่างนี้นะ
กดลงมาเสยใส่เจลหล่อ พอกลับพอกลับมาบ้านเป็นไง
ส่วนด้านบนเวลาปล่อยลงมาคุมเนี่ยช่างจะใช้การซอยบางนะทุกคนเพราะฐานผมแข็งๆอย่างเงี้ย
เหมือนคนไม่ได้ตัดผม แล้วมันมาเด้งอะไรไปขนาดนั้น เนี่ย
ถ้าเราไปตัดเขาสั้นเนี่ย
ถ้าตัดฉีดน้ำอ่ะ
มันจะดีดแล้วมันจะเด้ง
ไปเถอะ
ส่วนมากก่อนจะตัดด้านบนนิดๆหน่อยๆเนี่ยช่างก็จะใช้วิธีการซอยบางนะคะทุกคนนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัญหาคือเนี่ยยิ่งฐานผมโผล่ ตัดฉีดน้ำปุ๊บผมเด้งเลย
ลักษณะผมแข็งๆเด้งๆเนี่ย เทคนิคก็คือ
แห้งปุ๊บตอนตอนแห้งเข้าไปให้เขาก็กดลงเป๊ะ
ใช้การซอยบาง ซอยบางแล้วเราค่อยมาเก็บรายละเอียดตัดนิดๆหน่อยๆมันก็สวยแล้วนะทุกคนอ่าเห็นไหมคะทุกคน
ใช่ไหม พอกลับไปบ้านเป็นไง ทำไมเหมือนกำลังฟ้าขนาดนั้น
ผมน้องเขาด้านหน้าเห็นไหมทุกคนจะเห็นไหมมันจะงอนๆเกิดจากฐานผมตรงกลางนะคะทุกคนเขาจะเป็นรูปหัวใจอ่าช่างก็เลยดีไซน์แบบออกมาให้เป็นเปิดข้างไม่สูง
ใช่ป่ะ ปัญหา ต้องถามว่าเออสองข้างมันเท่ากันนะคะก็ไม่ได้
หลังทุยตัดนวลๆไม่ขาว
เพราะฐานผมเราเด้ง
อ่าช่างก็ดีไซน์ตามนี้นะคะทุกคนอ่าก็จะได้ประมาณนี้
เด้งก็ไม่เท่ากัน มันไม่เท่ากันเอาความเท่าแต่ความ
เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วทุกคนก็ดูให้จบเลยนะคะทุกคนอ่าช่างก็ขอแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้เนาะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างบ้างนะคะช่างทำเป็นวิทยาทานนะทุกคนนะอ่าใครชอบช่างก็อย่าลืมนะคะ
ความเป็นจริงมันก็ไม่ได้ ซอยบาง
สวัสดีนะทุกคนนะ อ่าทุกคนดูต่อให้จบเลยนะบ๊ายบายนะคะทุกคนสวัสดีนะคะทุกคนให้ทุกคนมีความสุขนะคะช่วงโควิดอย่างนี้ก็อวยพรให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันเนาะ ช่างก็ไม่รู้จะอวยพรอะไรนะคะทุกคนเนาะ อ่า บ๊ายบายนะคะทุกคน
ไม่งั้นไม่จบไม่ได้กลับบ้านหรอกคุณอะ บ๊ายบายขอบคุณนะครับ